เวลาซื้อวิตามินมาทานก็จะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดของวิตามินตัวนั้น
ภรรยาผมซื้อวิตามินอัลฟาเบตทุกตัวมาให้ผมนั่งกินตอนเช้าเพราะตายไม่ได้
วิตามินเซตนี้เองเนี่ยจะเป็นวิตามินสำหรับพี่วิลลี่และมีเซตเดียวในโลกนี้นะคะ
คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าจริงๆแล้วพอเราอายุมากขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ผม50เนี่ยผมก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพวิธีการที่ดีสุดก็คือการรับประทานวิตามินพกมาด้วยนะฮะวันนี้บางวันก็อาจจะกินหลังอาหารบางทีก็ก่อนอาหารไม่รู้ว่าต้องกินกี่เม็ดยังไงเราซัดกันเข้าไปเต็มๆบางทีเราอาจจะกินมากไปบางทีเราอาจจะกินน้อยไป แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะได้คำตอบกันแล้วเพราะว่าวันนี้ผมมาที่ BDMS Wellness Clinic เพื่อที่จะได้หาวิตามินที่มันพอดีกับตัวผมเลยครับ สวัสดีครับคุณหมอจิราครับ
สวัสดีค่ะพี่วิลลี่ค่ะ
วันนี้ผมจะมาปรึกษาแล้วเพราะผมเนี่ยตั้งแต่มีลูกมาปุ๊บภรรยาผมซื้อวิตามินอัลฟาเบตทุกตัวมาให้ผมนั่งกินตอนเช้าเพราะตายไม่ได้คราวนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอการซื้อวิตามินมากินกันเองเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีความรู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีผลอันตรายหรือว่ามีประโยชน์อะไรไหมครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีหลายคนสงสัยอย่างพี่วิลลี่เลยนะคะ
ครับ
บางครั้งพี่วิลลี่ไม่ทราบเลยว่าในร่างกายเราขาดอะไรบ้างหรือตัวไหนเกินบ้างนะคะเวลาซื้อวิตามินมาทานก็จะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดของวิตามินตัวนั้นเพราะร่างกายเราอาจจะมีอยู่แล้วหรือวิตามินบางสูตรอาจจะไม่เหมาะกับพี่วิลลี่โดยตรง
ครับ ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีการตรวจ micronutrient ในร่างกายเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็เป็นผลิตวิตามินเฉพาะบุคคลมากขึ้น
Micronutrient คืออะไรครับ
micronutrient คือการนำเลือดมาวิเคราะห์ว่าวิตามินในร่างกายของเราเองมีปริมาณเท่าไหร่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปหลังจากที่เราได้ผลเลือดมาแล้วเราก็จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็คำนวณและนำไปผลิตวิตามินเฉพาะบุคคลขึ้นเราจะใช้เวลาในการผลิตวิตามินเฉพาะบุคคลประมาณ2วันหลังจากเจาะเลือดแล้วทำให้วิตามินเซตนี้เองเนี่ยจะเป็นวิตามินสำหรับพี่วิลลี่และมีเซตเดียวในโลกนี้นะคะ
Personalized วิตามินสำหรับผมซึ่งจะเขียนชัดเจนเลยนะครับว่า before breakfast evening ก็คือหลังอาหารเย็น
หลังอาหารเย็น
ก่อนไปเที่ยวกลางคืนมันมีไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นจัดเฉพาะสำหรับคนที่ request เป็นพิเศษ รวมถึงบางครั้งเดินทางเยอะ เดินทางเปลี่ยน time zone เหล่านี้เองเนี่ยวิตามินก็จะมีความแตกต่างกับคนที่ไม่ได้เดินทางเยอะเช่นกันค่ะ
Personalized วิตามินเนี่ยมันเหมาะกับผู้ชายอายุ50อย่างผมไหมครับ
เหมาะแน่นอนค่ะ รวมถึงเหมาะกับคนทุกวัยที่ต้องการดูแลสุขภาพในทางของการป้องกันด้วย
เพราะฉะนั้นทานอาหารเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่า personalized วิตามินเนี่ยจะเสริมในส่วนที่เราอาจจะขาดไป
แน่นอนค่ะ เสริมให้ตรงจุดกับความต้องการของแต่ละบุคคลค่ะ